ดึงไปแล้วดึงไปแล้ว ดึงเชือกไปเลยครับเห็นไหมครับยวบยวบยืบเห็นไหมครับเห็นไหมครับ นูบนูบนูบ นูบ สุดทุ่น ยืบ 3-4 รูจะดูที่จะได้สักกี่ตัววันนี้ เราก็จะทำการลงรูที่เราเคยลงไว้นะ ถึงจะได้แล้วก็จริงแต่ว่าเดี๋ยวมันก็มีตัวใหม่มาแทน เว้นระยะสัก ช่วงสักหน่อย รูนี้นี่
หูเท่าแขนนะ
โบ๊ะโอ๊ะโอ๊ะเลยนะ ล้วงนะ รอลุ้นกันครับจะมีกี่แต้มครับ นี่ครับดึงไปแล้วดึงไปแล้ว ดึงเชือกไปเลยครับเห็นไหมครับ ไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวมันดึงยวบยวบยืบเห็นไหมครับเห็นไหมครับ นูบนูบนูบ นี่นี่นูบนูบ เดี๋ยวมาดูครับใหญ่ไม่ใหญ่ แต่รูมันใหญ่แต่ไม่รู้จะตัวใหญ่หรือเปล่าครับ เอาเยอะนูบ นูบ สุดทุ่นโอ้โห มีลุ้นมีลุ้นครับ ได้กับแก้มมาแล้วเย็นนี้ ปลาไหลครับปลาไหลริมคลอง มาแล้วผ่าน หมดแรงแล้วมั้ง มาครับคนเลาะ
ไหน
นะถึงเป๊ะเลยนะ เอาเลยพี่ ถึงเป้งเลยนะ อาจารย์เอา
ใช่เปล่า
ใช่อยู่แล้ว อยู่ไหม
เดี๋ยวนะ มันเหมือนมาเลยเนี่ย <laughs> ดึงวะ
ดึงวะ
ดึง
ไหนไหนไหน
แต่มันเหมือนมัน
ไม่ใหญ่ไง
มันไม่ค่อย
หรือมันแย่
หรือแย่เลยไม่รู้ ติด
โอ้โหมาดึงยึ้งยึ้งเลย ลุ้นครับไซส์ไหน เฮ้ย
พอได้
พอได้
ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่
เหลืองวะ
พอได้ ไม่เหลืองเท่าไหร่
อ่า
ตัวใหญ่เราได้ไปหมดแล้ววะ
สวยสวย
เหลือรุ่น
เดเลสได้กินแล้ว
ไอ้ตัวเล็กเลย มันต้องอีกตัวงวะ ต้องไปนู่นนะ
รูนู้นน่ะ
ใช่
นี่ครับหนึ่งแต้ม สามหลังหนึ่งแต้ม ปลาไหลนาครับ
ประจำจริงๆ
อันนี้ปลาไหลอันนี้นา ของแท้ปลาไหลนาแท้ ไม่ฟาวอ่ะ นี่รูนี้ไม่ฟาวเลยนะ
กี่ตัวรู้เนี่ย สี่ห้าตัวแล้ว